สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็กลับมาช่อง aen Fishing Channel อีกแล้วนะคะวันนี้ทริปของเราก็คือด้วยด้วยเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะไปสียัคษ์กันนะคะแต่เผอิญพายุเข้าเราไปถึงที่นั่นน้ำแห้งมากในที่ที่เราลงเรือประจำเนี่ยคือด้านหลังนะคะตรงแท้งน้ำนี่คือแห้งผาดเลยนะคะแทบไม่มีน้ำซึ่งวันนี้เรามีผู้ร่วมทริปทั้งหมดสี่คนนุกคุณเอแล้วก็น้องยะแล้วก็แฟนน้องยะนะคะว่าวันนี้เราจะไปเล่นกระสูบกันแต่เผอิญไปเจอแล้วน้ำเขาเรียกอะไรอะน้ำมันเป็นฟิล์มหมดนะคะน้ำเสียเราก็เลยกลับมาก็หลังจากกินแห้วมาในช่วงเช้าเราก็กลับมาที่บ้านของพี่เล็กอะนะคะร้านก้อนดินฟิชชิ่งอะนะคะนะคะก็พี่เล็กก็บอกว่าเออเดี๋ยวพาหมายไปหาหมายแก้แห้วกันนะคะซึ่งเราก็ไปกันเป็นหมายกระพงนะคะเป็นกระพงธรรมชาติซึ่งพอเราจอดรถปั๊บทุกคนก็เตรียมอุปกรณ์กันไปอะนะคะซึ่งทีนี้ด้วยความที่น้องยะเขามือเร็วมากถ้าเกิดในการไปตกปลานี่นางจะรีบวิ่งไปก่อนเลยอะค่ะกลัวกลัวกลัวที่จะไม่ได้กลัวที่จะไม่หลุดแห้วก็เลยฟ้ากล้องไม่ทันนะคะแต่ก็นางก็ประสบความสำเร็จเพราะว่าเรากำลังยังเตรียมอุปกรณ์อยู่เลยแต่นางก็แบบว่าไปตกแล้วอะนะคะซึ่งนางได้ก็ยังดีที่ยังได้คลิปนะคะซึ่งคลิปนี้ก็คือมันจะกัดผิวน้ำนะคะแต่ว่ามันจะไม่เห็นตั้งแต่ตอนกัดตอนตีเพราะว่าด้วยความที่เรายังยังเก็บของอยู่นะคะ สำหรับทริปนี้ขอขอบคุณร้านก้อนดินฟิชชิ่งด้วยนะคะกับกับพี่เล็กนะคะที่พาไปดูหมายดีๆนะคะซึ่งหมายนี้เดี๋ยวเราคิดว่าเราน่าจะเข้าไปทำคลิปอีกเพราะว่าเป็นหมายกระพงธรรมชาตินะคะ นะคะสุดท้ายก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
มันตีอะไรวะ
อย่าหลุดนะ ไม้แรกโดนเลย
เดี๋ยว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 จะจะ โดน แหมมันม่านจริงไอ้กระพง
เฮ้ยกี่กิโลอ่ะ
ไม้แรกเลยเอา ตัวนี้ผม ตัวนี้